สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับผมก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ นี่ครับเปิดมาก็ skin วิทินี่เลยนะครับผมตรงนี้ เอา โซกาเรโอเหรอ skin เทพปะเนี่ย Magnetic Storm นะฮะ มี Time Limit Lucky เหมียวนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม กันที่กาชาก่อนเลยดีกว่านะฮะ สำหรับกาชานะครับ เป็นกาชาเซราโอล่ากับโซกาเลโอนะฮะ โอเค สำหรับเซราโอล่าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับ มันเป็น top tier มากเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันน่าจะ drop ไปเยอะละ น่าจะหลุด tier ไปเยอะละ หลุด meta ไปนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ยุคสมัยนี้นะครับก็ผมคิดว่าโซกาเลโอน่าจะโดดเด่นกว่านะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่มีโปเกมอน S บวกเนี่ย ก็ลองให้เล่นโซกาเลโอดูนะฮะ โซกาเลโอรู้สึกว่าจะยืนกับลูนาร่าได้ด้วยมั้ย อ่ะก็ในการสุ่มกาชาเนี่ยนะครับ ก็เตรียมเพชรไว้สัก 20,000 นะครับ การันตีนะ แล้วก็ประมาณ 8 รอบนะฮะ บางคนก็อาจจะได้รอบที่ 6 นะครับ หรือไม่ก็รอบที่ 7 ได้ไวหน่อยนะครับบางคนก็หลุดไปรอบที่9รอบ10ก็มีนะครับ อันนี้คือซวยสุดๆเลย อันนี้ผมก็เคยนะครับ ผมเคยหลุดเต็มที่ก็รอบที่9นะครับ แต่ไม่เคยหลุดถึงรอบที่ 10 นะ อันนี้ก็โหสุดซวยเลยนะครับ อ่ะโอเค กิจกรรมแรกนะครับ อ่ะรับของไปนึง ต่อมานะครับ เราไปดูกันที่ community นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมบอกเสมอเลยว่าทุกสัปดาห์ให้มาดูเผาเกตบวกสีดาวนะครับ ใครยังไม่ได้รับเนี่ย มารับเลยนะ ฟรีๆเลยสำหรับคนที่สมัครไอดง ID ใหม่เนี่ย แล้วมันไม่มีนะฮะ ก็เอาไปเล่นได้ในตัวนี้นะ ได้เพชร1,999 ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ first purchase โอเค ไม่เป็นไร anniversary นะฮะ กิจกรรมคงค้างนะฮะ ตอนนี้เหลือประมาณ 2 วัน นะครับ อันนี้รีวิวไปแล้วตั้งแต่ที่ก่อนนะฮะ ก็ลืมมาทำกันตรงนี้ ก็ไปดูรายละเอียดคลิปที่รีวิวครั้งแรกได้นะครับ อันนี้จะไม่รีวิวเพิ่มเนาะ ต่อมาเราไปดูที่ time limit กันบ้างนะครับสำหรับ time limit นะครับ อ่ะก็เริ่มกันที่ anniversary super sale แล้วกันนะครับ ก็มีเพชรแจกอยู่ที่ 500 นะครับ ทอง100,000พลังกาย101ครับ ก็เป็นแพ็กเติมไปแหละ แต่เราสายฟรีนะเรากดเพชรดีกว่านะครับ นี่ ผมมีเพชรจะ40,000แล้วนะครับ ไม่เคยเติมเลยนะ สายฟรีนะครับผม 100% นะฮะ อ่ะนี่อีก500นะครับ รับไปเลย 1,000 ละ แล้วก็แพ็กดิโต้ก็คือเมตามอน S บวกนะฮะ 1,500แล้วนะครับผมตรงนี้ อี โอ้เมตามอนมีเติมหลายแพ็กมาก Shiny Mega เซอร์ไนท์นะครับอีก100นะครับ เป็น 1,600นะฮะ นี่ Shiny Mega บันกีลัสนะฮะมาตลอดเลยช่วงหลังอีก100นะครับเป็น 1,700นะครับ ลูนาอาร่านะครับโซกาเลโอก็มีลูนาร่าก็มีครบพอดีเป๊ะ นะครับผมแจกอีก100นะครับเป็น 1,800แล้วก็ลูน่าฟลุตนะฮะเป็นอาวุธเฉพาะนะครับอย่ารับเพชรก่อน500เป็น 2,300อ่ะลูน่าฟุตเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้ สำหรับโปเกมอนที่สวมใส่นะครับจะเพิ่มในส่วนของ การ speed นะครับ 5% นะครับ ultimate ต้านทาน ultimate อีก 12% นะครับผม หลังจากฟื้นคืนชีพพันธมิตรแล้วจะเพิ่ม SP อีกนะครับผมตรงนี้ เราก็จะมีกิจกรรม Yearly Change นะครับ Knuckle Change แล้วก็ปุกเติมเงินต่างๆนะครับ อ่ะตรงนี้ก็ได้เพชรประมาณ 2,300 นะครับ ต่อมานะครับหูอย่างเยอะเลยนะครับ นี่เป็นในส่วนของ Reward นะฮะ สำหรับ Reward เนี่ยก็จะมี Resource Recovery นะครับที่เอาเพชรนะครับมาซื้อไอเทม หลักๆผมก็จะซื้อพลังกายนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเอ้ยไม่ใช่พลังกายดิประสบการณ์ EXP เนี่ยคุ้มมาก ซื้อเลยแค่ 50 เพชรเองนะครับ มันไม่ได้เยอะนะ แต่ของที่ได้รับนี่คือหลายชิ้นมากๆนะครับ ถือว่าดีอยู่นะครับ กิจกรรมต่อไปเป็น Aether Paradise ครับ เราลง Aether Paradise เสร็จปุ๊บนะฮะ ตั้งแต่ 3,000 แต้มจนถึง 20,000 ก็รับของรางวัลได้เลย ลง dungeon แบบปกตินะครับ ตั้งแต่ 30 ครั้งจนถึง 210 ครั้งก็ได้เหมือนกัน dungeon แบบยากด้วย ซึ่ง 3 กิจกรรมนี้ครับ มันก็จะ สืบเนื่องกับกิจกรรมครบรอบ 2 ปีด้วยนะครับ ก็ได้ของกันแบบมหาศาลเลย ต่อมาไปดู value pack กันนะครับ value pack ก็มีแพ็กเดียนซี่นะครับ รับไปเลย 100 เพชร ก็พิจารณาเอานะครับว่าอยากเล่นโปเกมอนเทพตัวไหน แชมินอีก 100 นะครับ เป็น 200 วิทินี่นะครับ อีก 100 เป็น 300 นะครับ เรซิลัม100 นะครับ เป็น 400 เพชรแล้วนะครับ เซครอมอีก 100 เป็น 500 เพชร ส่วนใหญ่ตู้นี้จะได้แค่ 100 เพชรเนาะ คิวเลมอีก 100 เป็น 600 เพชรนะครับตรงนี้ แล้วก็นี่ครับ Anniversary VIP นะครับ เติมนะ Totem Autumn Sale นี่ครับ skin VIP นี่ครับที่เห็นในหน้าปกเมื่อกี้นะครับ skin เทพทั้งหลาย แล้วก็ Daily Summer ตรงนี้นะครับ อีก 100 เป็น 700 ใช่ไหม August อีก 180 นะครับผม เป็น 880 แพ็กกรอบรูปอีก500 1,000 ประมาณ 1,400 แล้วกันตีไป 1,400 เลยนะครับ ตรงนี้ 1,400 กรอบรูปมี2นะ นี่แจก100ครับเป็น 1,500 นะครับ 1,500 skin โอ้ skin มี2นะ 1,600 นะครับผมตรงนี้ หลักก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแพ็กตัวละครด้วยนะ 1,600 นะครับ เมื่อกี้อีก 2,300 ก็เป็น 3,900 นะฮะ ประมาณ 3,900 4,000 ต่อมานะครับ เราไปดูกัน ในส่วนของวงล้อนะครับ นี่ก็เป็นวงล้อเพชร แล้วก็วงล้อพิเศษตรงนี้นะครับ ก็จะมี Mega นะครับ Shiny Mega บันกีรัตนะฮะ แล้วก็มีครับ Shiny Mega เซอร์ไนท์นะครับ แล้วก็ Origin Mew นะครับ น่าจะลงเร็วๆนี้แหละนะครับ ต่อมานะครับเป็น Fortune Cat นะฮะ เรามากดเพชรกันดีกว่าสำหรับใครที่ยังมีเพชรไม่พออย่างผมเนี่ย 42,000 แล้วนะครับ กดไปอีกนะฮะ ครั้งที่2ครั้งที่3ครับ ครั้งที่4นะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับผม ปัง โอเค โหมี 45,000 แล้วนะครับ ต่อมาครับก็มาพูดถึงกิจกรรม นะครับ Anniversary 2 ปีกันนะครับ ก็ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำแบบ เป็นประจำนะ แล้วทำตามระบบที่มันให้ทำอย่างเงี้ยที่ผมทำครบแล้วเนี่ย ก็จะได้เพชรสูงสุดถึง 28,000 เพชรเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้รวมอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะได้รับนะฮะเห็นไหมได้600 เพชรเห็นไหมฮะ ใช้จ่ายทองอ่ะถึง 15 ล้านใช่ไหม ผมก็รับไปหมดแล้วนะ จริงๆเหลือแค่ เนี่ยจริงๆใช้แค่นิดเดียวเองนะครับ ไม่ยากนะ เดี๋ยวเราไปใช้จ่ายทองกันดีกว่านะ ไปหาวิธีก่อนนะครับ ไปที่โปเกมอนก่อน ผมก็ไม่รู้จะใช้ตรงไหนดี เดี๋ยวใช้เลยแล้วกันนะ <laughs> โอ้โห ไอ้พวกนี้พวกอัปเกรดเนาะ อันนี้ล็อกได้เลยนะครับ พวกกิจกรรมตรงนี้ต้องทำนะครับเนี่ยมันจะได้รับ นี่ขายแค่ไม่กี่นิดเดียวเนาะไอผมไปทำแล้วผมมารับให้ดูนะฮะ ก็เดี๋ยวมากดเพชร auto เลยแล้วกันนะฮะ มันก็เป็นการใช้เพชรไปในใช้ทองไปในตัวด้วย เดี๋ยวมันจะมีไอ้ที่ กดอะไรวะ rune เนาะ มันจะมีให้กด rune อยู่ ผมกดไปแล้วใช่ไหมนี่ไงจั่วรูนตรงนี้จะได้ใช้ หลายเป็นแสนอยู่นะฮะ ยังไงก็น่าจะทะลุได้พอดีไป เนี่ย anniversary นะครบพอดีป่ะเนี่ย จบนะครับนี่คือผมสำเร็จ quest หมดแล้วนะฮะเรียบร้อยเนี่ยเพียงทำภารกิจเองนะครับแล้วก็มารับตรงนี้อย่าลืมมาทำนะ อันนี้รีวิวให้ดูไปแล้วนะครับของค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ เพชรสูงถึง 20,000 กว่านะหลักๆก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีบวก1ด้วยนะครับผมกดไปแล้วนะก็มีบวก1ให้นะครับบวก1ทุกอันเลยนะ ก็คร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้ก็ลองมาทำดูนะครับสำหรับ ภารกิจนะครับกิจกรรมนะครับในสัปดาห์นี้นั่นเองสำหรับเทพการันตีก็จะเป็นเซราล่ากับโซกาเลโอนะครับโอเคก็แจกเพชรเนี่ย ถ้ารวมๆกับในเกมแจกก็ประมาณ 4,000 แล้วก็ตู้เหมียวเมื่อกี้ผมได้ประมาณ 5,000 ก็ประมาณ 10,000 นะครับเพราะว่าสตาร์ทผมมีก็มี 30,000 กว่านี่ก็ปาไป 40,000 กว่าเกือบ 50,000 แล้วนะฮะโอเคครับก็ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ